กับนางกุหลาบอืมโพ โพโพอหย่าง
โพสาวัง
โพสาวังอืมผู้ใดวันเกิดผู้ใดนี่
เออ อัน
ขอพรวันเกิดอืมเฟื่องฟ้าบ่อืม
เฟี้ยงฟ้าเจ้าค่ะ
เออใช้ขันมาร้อยเจ็ดบาทอืม เป็นยังคือบ่ใช่พ่อสิบโลดเลยร้อยเจ็ดบาทใช้มาหยังขอถามนะ ที่ขั้นไปกดเลยร้อยสิบกับร้อยสิบทำไม เนาะอืมอันนี้มาร้อยเจ็ดอยู่เลยยืม
<chuckles>
นักเสียช่อนดูเนาะ
ใส่ร้อยสิบพอดีติปู่
เออสิใส่สิบกับว่าใส่ให้มันเต็มหมดโอ้ยนี่แหละเขาเอิ้นว่าพ่อบาทนั่นอืม เออเฟื่องฟ้าดาคือขอพรวันเกิดอ่ะวันเกิดเกิดแต่ว่าที่สิบสี่มือที่สิบหกแล้วเอาย้อนหลังหายเอาหายมือโชคมือดาบมือโชคมือมันอายุวันนี้สุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวย เออสำหรับวันเกิดอืมถือว่าพ่อใจจืดใจดำพ่อให้กระไดของขวัญวันเกิด เออไปซื้อเค้กมาแก่เขาเนี่ยผู้เขาพ่อมือกินเนี่ยสิบบาทกับพ่อหรอกอืมอ่าเจริญเจริญนะลูกนะ ว่าได้ลงทุนหลายดอกยืมพันคือคือนะเด้อ
ครับปู่
อืมป้าคืองามคือพวกมาได้ผู้ใด
<chuckles>
เออ เอฟคือมาทางแตงโมนางชาลิสาอุ่นแสงขอกราบคารวะพวงมาลัยสองพวงอืมก็คือจะแม่อย่างยืม
ครับปู่
มันจะเป็นครู ผู้ใดถวายพวงมาได้พวงเดียวนะบ่มีครูเด้ออืม ถ้าถวายของครูจะถือมือครูได้หรือเขาเอิ้นมือครูเนี่ยเห็นบอก
ครับปู่
สองพวงเขาเรียกว่าคู่เนาะอืม
ครับ
นี่แหละ หลังจากหวยออกวันที่สิบหกมื้อนี้แล้วลูกหลานถ้าผู้ใดได้โชคได้รับได้โชคได้มานมาร่วม วงดนตรีดนตรีวงหมอลำไงมาคู่เด้อแต่ว่าต้องเฮ็ดพวงมาได้ให้ย่ากับให้ปู่ คนละพวง ให้พวงเท่ากันเข้าใจเนาะ เป็นสองพวงแอนแอนยืม
ครับปู่
สองพวงนี่ ชาชาสมมติเอาว่างลง
ครับ
ว่างเดียว
ครับ
เขาบ่เอิ้นครูมันบอก
แม่นปู่
ถ้าเอาขึ้นมา มือครูบ่เอิ่ม
มีอยู่ปู่
มือครู
ครับ
แล้วก็เป็นสองวงบ่เอิ่มอืมนี่สองวงบ่
ครับ ครับปู่
เห็นบ่อืม
เห็นอยู่ครับ
เห็นบ่นี่
จ้าปู่
เห็นแล้วปู่
เห็นของบ่
เห็นอยู่ครับ
จ้าปู่
เห็นแล้วบ่
จ้า
โอเคเออมือตาบ่หนูเบิ่งดูอืม เบิ่งดู
จุนจุน
อืม เห็นว่านี่สองวง
เห็นอยู่ปู่
เออแต่จะไปสือเบิ้งดอกวะอืมนี่แหละ เออเขาเอิ้นมือครูเด้อนี่เด้อ คนมือครูเด้ออืมของนางชาลิสาอุ่นเสียงขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นนะลูกนะ เอาอีนั่งนางน้อยอืม เอาไปไหว้ค่ะอืมสักการะ กราบไหว้องค์ปู่อืม อันนี้ อืมบ่มีครูแต่บ่อืม โอ้ บ่มีครูเลยเรื่องคือกันไหน
ปู่หยิบขึ้นมาใส่ให้ตั่วปู่
กมลนิดเดชคุณถวายพวงมาลัยลูกฝันได้ รุ่นเรียกกับปูปูว่าสองศูนย์มาท่านว่าลูกฝันน่ะเรื่อง
ครับปู่
ฝันแต่ว่าหันมาถวายเขาพวงเดียวเรื่องว่ะ อืมอืมเป็นมือไว้บ่อืม อืม หูจักบ่อืม ฝันว่าปูมาบอกว่าสั่นอืมสองศูนย์ข้างล่างสิบหกว่าสั่นยืมมือเขียนมาพร้อมเรื่อง
ครับ
เขียนบอกเลยก่อนพ่อมาเอิ่มอืมมันคือฝันคิวแต่หามาเถอะบัด
ฟันคิ้วอยู่ติปู่
ฝันคิวแต่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่คิวเว้ยเอาเฮ็ดมาพ่วงเจ้า
ครับ
อืม เออจังนี้ก็คือเก่าละอ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญพ่อเซลเดี๋ยวคือดอกอืมเดี๋ยวจะสบายดอกอืมพอดีบ่นี่รอไปอืม นะ
<chuckles>
เออ อันนี้นางกิ่งแก้วขันติโคตรอืมนางสาวเล็กอืมคนอืมคนใดก็ตามหัวมันเถอะอืมบอกคนคนพร้อมว่าคนมาจะใส่มือ นี่ไหมอืม
อืม
นางกัญจพักมูนาหมัดเนาะ เออสะสมสร้างบุญกับปู่อ่ะมือโขกมือรับมือโขกมือไม้เฮงเฮงแล้วก็รวยๆเด้อลูกเด้อคือดีมือแห้งสุขภาพแข็งแรงคือผู้คือคน อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางออนนิชาคำนกคุ้ม ปู่ลูกอยากไปทำกับข้าวนะพ่ออยากเต้นแล้วหนูไม่ได้ออกกำลังกายหนูอ้วนมากว่าสั่นอืมอีนางอ่อนนิชา งวดหนึ่งลงมา ขั้นว่ามือคารถพอสิให้ นั่งเครื่องมา คือเครื่องบินจะพอมาเมืองมันต้องหอดเร็ว มาเด้อ นั่งเครื่องมาอืมเครื่องบินเบอร์ใครพอเบอร์ใดเบอร์ใดอืมจะบ่อันตราย เครื่องบินรู้จักเบอร์ไหนอืม ให้อีนั่งอ่อนนิชาเมื่อกับเขาเรื่องวันนี้
ครับปู่
คือเครื่องบินมันจะเร็วเนาะ
ครับ
ให้นั่งเครื่องเบอร์นี้เด้ออย่าไปหาซื้อเบอร์พื้นเด้อเบอร์พื้นจะตายเด้อ ตายยังเขียดเด้อสิบอกให้เหยียดชื่อนึงได้อืม มันมีอยู่สิบลำ อืม สิบลำขั้นปูตาบ่เรียกให้น่ะอืมมันคือบ่ถึกลำเข้าใจยัง เอาก็คือมือรู้สึกร่ำมันบ่อืม ก็คือร่ำคือสืบมา มาเด้อลูกเด้อ
ขึ้นลำที่สิบมาติปู่
คือร่ำคือสืบอืม
บ่ตายยังเครียดตั่วปู่
ไม่ตายขั้นขึ้นขั้นขึ้นขั้นเรียกบ่เนื้อขึ้นขั้นสองกับบ่เนื้อเรื่อง
ครับ
สามกับบ่เนื้อสี่กับบ่เนื้อห้ากับบ่เนื้อหกกับบ่เนื้อเจ็ดเชียงเป็นห้าแล้วบ่ได้
อืม
แปดกับบ่ได้เก้ากับบ่ได้สิบจังได้อืม
สิบจั่งใด
เออสิบจังได้เด้อขึ้นขั้นที่สิบอืมนั่นแหละเบอร์สิบนั่นแหละอืมอ้าวอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วด้วยอืมรวมเพชรรวมสางน้ำคือเก่าเลยอีพอถือพอถือก็คือคือเก่าแล้วเนี่ยคนใจบ่สูงเนาะอืมเออใจบ่โคตรบ่โค้งบ่ตรงต่อเพื่อได้ฮักอีพอเนาะว่าซั่นว่ายืม
ครับปู่ ครับ
คันคนบ่ฮักน้ำพอนี่เขาบ่ให้ยืม
ครับปู่
เออบ่จนปากเปียกคือยืมเขาก็บ่ท่านจักบาทยืมอืม
<laughs>
แม่นบ่ยืม
แม่นอยู่ครับ
นี่ได้คือข้างบน
ครับ
อันนี้ยืมเขียนมาหมดเลยอืมเออชื่อมือใดชื่อใดเสียไม่สามารถจะอ่านออกก็ได้ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างอืมขณะนี้มีแต่คนเอาปากกาจ้ำกระดาษไว้เนาะอืมอ้าวให้ลูกหลานทุกคนมือโชคมือราบมือโชคมือมั่นเฮงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะมือใดคือได้เฮงเฮงเฮงเด้อคือให้ยืมลงจอให้รู้หรอกยืมได้ยืมเขียนตัวนั้นเด้อยืม
ตัวใดครับปู่
คลิปคอรอน่ะ
ครับปู่
เขียนให้เขาเนี่ย
ครับ
อืมพอขั้นพอบอกเป็นตู่มันบ่ออกเรื่อยๆเขาว่าอืมเขาว่าจะคือไม่ยืม
ครับ
ยืมไปเงินบ่ยืมไปเงินคนว่าบ่ขั้นบอกตรงไหนเป็นตู่บ่ออกเด้อเขาพ้นขาเขาว่าจะคือมันบ่ยืม
คันปู่คันปู่สิให้ก็ออกคือเก่าล่ะปู่
อืมแต่ว่างวดนี้น่ะอืมแกสิเป็นจังไดเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
อืมบอกเป็นตู่บ่ออกเดี๋ยวซื้อๆไปซื้อเด้อซื้อซื้อเด้อไปซื้ออืมเด้อไปซื้อเด็ดขาดเพราะว่าเราบอกซื้อมันสิขึ้นสิลงเด้อคือ
อือฮึ
ขั้นคลิปนี่กูว่ายื้อคลิปเด้อคืออืมผู้ลางคนบอกเสือว่ากูได้คนกูได้ศูนย์ศูนย์บอกเสือว่ากูได้ศูนย์ศูนย์เด้อกูบ่ซื้อคือหมู่ดอกอืมเออถ้าบอกคลิปกันไหนมันก็บ่ออกเสื้อโลดไผสิให้เป็นบ้าออกเนาะเด้อคลิปว่าซั่น
อือฮึ
กูซื้อมาแต่น้อยจนเฒ่ากูบ่เห็นเรื่องคลิปบอกจักเทื่อมามากูสิรับกินว่าซั่นเขาว่าเรื่อง
ครับปู่
เขาขี้เดียดหลายแหม
ขี้เดียดสิบอะ
ขี้เดียดคลิปบ่ออกแม่มันก็เชื่อเขาว่า
แม่นอยู่ปู่
อืม บอกแล้วผู้ใดไปบอกกับผู้นั้นน่ะเป็นบ้าผู้ใดซื้อกับผู้นั้นเป็นบ้าเขาว่า
<chuckles>
กูจะผีบ้าน่ะสมมติเขาถือว่าเรื่อง
ครับปู่
กูจะผีบ้าน่ะคือเรื่องคลิปเขาว่าก็คือน่ะอืมมันผู้ใดเป็นบ้าบอกมันว่าซั่นว่าอืมผมดูเรื่องถือเรื่องก็เป็นบ้าไหม
ครับ
อืมเรื่องอยากเป็นบ้าเพราะเรื่อง
อยากเป็นบ้าอยู่ปู่ <laughs>
แสดงว่าเป็นบ้าหมดกลุ่มหมดชุ่มเนาะ แม่จะกินก๋วยเตี๋ยวก็ยังเต้นเนาะคือพี่ว่านะเป็นว่าแล้วไม่คู่ก็เป็นว่าแล้วอืม
<laughs>
เออทั้งเต้นทั้งฮอทั้งกินลูกชิ้น พอเบิ่งดูโอ้จะมันเปลี่ยนเอาหลายเนาะลูกหลานปู่ตาเนาะอืม ความสนุกสนานมาเริ่ม
ครับปู่
เดี๋ยวนี้เขาจองลืมเขาว่าเอาเราเรื่องเรื่องคนตูเลยลืม
<chuckles>
เขาเจอปัญหาปู่ตาอย่างนี้ พ่อก็เลยวานปัญหาหลายหลายมือ <laughs> อืมเขาถามปัญหามาเริ่มอืม
ครับ
เออ อันนี้เอฟซี ผ่านมาทางช่องเขียนบอกเอ๊ะเชียร์แล้วรวยเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามอืมเอาบริอ่านกับว่าเป็นหยังหรอกบริเงินคือก็ได้บุญคือเก่าละอืม อ่าให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมเอาฝากมาทั้งเขียนบทเอ๋อเนาะอืมเป็นสะพานบุญให้ให้ได้บุญน้ำกัน ให้ได้โชคได้ลาภ อีนางบัวเผื่อนอีนางน้อยคารวะขอพรวันเกิดน้องเดียน้องเดียเกิดวันที่ชาวสี่สิงหาพูนนะบัญชีล่วงหน้าพูดเรื่องบัญน้องเดียเพิ่งนะ
<chuckles>
เออน้องเดีย ฟุตฟิตฟอร์ไฟเอ็กซ์เวนเรนไนเทนโอ้บอกว่าปืนคือเขานะฮัลโหลฮัลโหล How are you คุณนี่พ่อบอกนะเรื่อง
ครับปู่
ขอพรวันเกิดน้องเดียเนาะ ล่วงหน้าว่าฉันเริ่ม
ครับ
อย่างว่ามือเงินจัดวันที่เช่าชื่อผม วันนี้วันที่สิบหกเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้ของขวัญน้องเดียก่อนโอ้เพิ่นกินแต่อาหารฝรั่งเนาะ โอ้อาหารฝรั่งเครื่องเริ่ม
ครับ
กินมาฝรั่ง <laughs> เครื่องราคาเท่าไรอ้าวพ่อให้พิเศษนะลูกนะ ให้ไปซื้ออาหาร ถูกฉันวันเกิดนะลูกนะอืม กินแล้วให้จอยลงเด้อลูกเด้อเด้ออ้วนไรอืมมันคือแข่งกับแม่คู่อืม โอ้ย ให้ไรนะบ่ได้ลืมมันกินจุโพด ให้สักสิบเจ็ดบาทไปเอาสิบเจ็ดนะลูกนะ อ้าวให้ลูกดีมือแห้งมือโชคมือรับมือโชคมือหมันลูกลองอย่าเด้อ ลูกชายก็นั่งบวกเพื่อนนั่น อืม
เยาวลักษณ์
อันนี้นางเยาวรัตน์ขอบแก้วขอสะสมสร้างบุญขอคารวะอีพ่อให้โชคให้ราบให้โชคให้มา เออนั่งเยาวรัตน์ขอบแก้วงวดนี้ขั้นโชคขั้นหมาเนอะ พ่อขออันหนึ่งเนอะ
เจ้าค่ะ
น้ำเด้อน้ำหมดแล้วอืม ขอน้ำจักเก้าสิบขวดแล้วลูกเด้อ อืมถูกงวดนี้นะเก้าสิบนะ คนละเก้าสิบนะโอเคเนาะน้ำคนละเก้าสิบแค่นั้นแหละ เอามือโชคมือหลับมือโชคมือไม้
ยิ้มเจ้าค่ะปู่
อันนี้ยืมขอกราบคารวะขอใส่สมสร้างบุญนะพ่อนะยืมกระถูกหวยบ่บ่เป็นยังคือบ่ถือมันบ่ถือ เป็นยังมันบ่ถือมันว่ากูเงินเรื่องแบบ เขากูขายหมดแล้ว คือถ้ายืม คือถ้ายืม
ซื้อตัวใดครับปู่
ขั้นบ่ถือนะอีพอถือใจคอยบ่พอละยืมพอมือหนาชื่อบ่ยืมยืมกับมือหนาคือคือ คือถ้าเนาะยืมเนาะใจอ่อนซะเนาะ
<chuckles> <chuckles>
เพราะว่าถือว่าถือจักบาทได้ใจหายว่าซั่นว่า เออพอสิร่องใจยืมเราจะสิซื้อได้ยืมบ่คือกระจาบเขากินก๋วยเตี๋ยวเนาะเขากินก๋วยเตี๋ยวเนาะว่าได้ยืม
ครับปู่ ครับ
อืมยืมเราจะสิซื้อบ่คือกระจาบอืมขั้นเขาถือจะเสียจะยืมขั้นบ่คือน้ำเขาน่ะ
ครับ
อืม
ปู่ คัน คันปู่ให้ถูกก็สิซื้ออยู่ <laughs>
เอาบ่ได้ยืมเอาบ่
เอาครับ คันปู่ให้ครับ
เออยืมว่ากูบ่คือตัวได้แล้วกูเมื่อยอืมกูข้านหมุนเงินอืมกูจะเป็นประสาทว่าซั่นอืมกูถามเบิ่งคนดีกว่างวนกูเบิ่งคนสิได้ห้องก็สิได้ให้ผู้นี้เพิ่นเบิ่งอืมถ้าเบิ่งยืมถ้ายืมบ่คือนะถ้าเขากินก๋วยเตี๋ยวอ่างหน้าอะไรยืมเบิ่งอืม
<chuckles>
เออถ้าพิสูจน์นะกับยืมไปยืมคันบ่คือแล้วพอสิบอกตัวถูก
ครับปู่
จะบอกตัวที่มันถูกแล้วยิ้มจะเหลือใจอืม
เดียใจ
ตัวไหนอืมยิ้มจะเหลือใจเลยยิ้มอืมสิบเจ็ดยิ้มอืม
สิบเจ็ดติปู่
เด้อ สิบเจ็ดละยิ้มอืม
แตงโมเจ้าค่ะ
เราได้คือจะยิ้มอืม
ตัวที่มันถูกติปู่นี่
แตงโมขอกราบพระขอแขกชมข้างบุญกินอ่างเลยแตงโมกินอ่างยิ้มเลยเหมือนอืม
จ้าปู จ้า จ้าปู จ้า
ยิ้มอาปากคอหวอลูกอืมเห็นเขากินไอติมพุ่นน่ะเออเงยบ่คือเด็กน้อยเขากินอ่างนะคือกินน้ำเลี้ยคูพวกนี้เขาคือเดี๋ยวบ่คือน้ำเขาเรื่องหวานมันเหมือนเนาะอืมแตงโมงวดนี้กินอ่างยิ้มเลยยิ้มตกลงว่าไม่ถือชิปเพชรตัวเดียวไปอืม
สาธุค่ะปู
จัดเลยจัดเลยชิปเพชรอืม
อัน จ้า พูดจา
เออท่านี้หรืออืม
จ้า จ้าแล้ว
เออกินอ่างยิ้มเลยอืมอันนี้
จ้า
เอฟคือผ่านมาทางช่องอีนางคือวันเนาะอืมเอฟคือโอ้บ่มันคือวันเด้อบอกเสียเออเด้ออืมเออพันมาทางช่องบอกเสียเออพารวยโอ้จะรวยหรือใช่หรอกอืม